ชีวิตเราจะง่ายมากขึ้น ถ้าวันนี้เราตื่นขึ้นมาเนี่ย เรารู้จักตัดอะไรแล้วก็เลือกอะไร เพราะทุกวันที่เราเติบโตขึ้นเนี่ย มันจะมีอะไรมากมาย มาดึงสายตาเรา มาดึงความสำคัญที่แท้จริงในชีวิตเรา ฝึกตื่นขึ้นมา แล้วเห็นว่าวันนี้อะไรที่เราควรตัด ตัดพลังงานบางอย่างที่มันไม่เหมาะกับเรา ตัดสิ่งล่อตาล่อใจบางอย่างที่มันไม่เป็นประโยชน์กับชีวิตเรา ตัดคนบางคนที่ไม่สามารถพาเราไปในเป้าหมายหรือชีวิตที่เราต้องการ แล้วเรากลับมาเลือกอีกครั้งหนึ่งนะ เลือกว่าวันนี้เราจะทำอะไร เลือกว่าวันนี้เราจะมีนิสัยอย่างไร เลือกว่าวันนี้เราจะเริ่มคบคนแบบไหน พอเราตื่นขึ้นมารู้จักตัด รู้จักเลือก ชีวิตเรามันจะเหลือไม่กี่อย่างที่เราจะต้องโฟกัส แล้วก็ต้องทำจริงๆ ในช่วงแรกมันอาจจะยาก แต่พอเราฝึกสิ่งนี้ไปเรื่อยๆ นิสัยการตัด แล้วก็นิสัยการเลือกที่มันคมขึ้น มันชัดเจนขึ้น มันเป็นประโยชน์มากขึ้น แล้วเราก็จะใช้ชีวิตแบบโล่งสบาย เป็นตัวเองในแบบที่เราอยากเป็นขึ้นทุกๆวันนั่นเอง
นี่ สิบสี่ วันแล้วนะคะ พอใจมากทุกคน มันไม่ดูเวอร์
อัปเดตจมูกปัจจุบันนะคะ สิบเจ็ด วันนะคะ ก็ได้ความโด่งที่ระดับที่พอใจมากๆนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ